ศาลสั่งจำคุกแพนสุรเกียรติดาราเมาแล้วขับจากกรณีที่นายสุรเกียรติบุนนาคหรือแพนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีดารานักแสดงชื่อดังขับรถเฉี่ยวชนคู่กรณีและนั่งอยู่แต่ในรถไม่ยอมลงมาพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและคู่กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมขอเป่าแอลกอฮอล์ก็ไม่ยินยอมพยายามต่อสายหาคนโน้นคนนี้จนสุดท้ายส่งสายให้ร้อยตำรวจเอกนิพนธ์รองสวสอบสวนสภ.รัตนทิเบศรโดยชายในสายอ้างว่าเป็นบิดาและเป็นทหารยศพลเอกหากไม่ช่วยเหลือจะย้ายตำรวจโรงพักนี้ทั้งโรงพักต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวส่งฟ้องศาลในข้อหาขับรถในขณะเมาสุราหรือของมึนเมาอัยการได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายความคืบหน้าล่าสุดวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลแขวงนนทบุรีได้อ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการศาลแขวงนนทบุรียื่นฟ้องนายสุรเกียรติบุนนาคเป็นจำเลยในคดีอาญาดำข้อหาเมาสุราและขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายโดยได้สั่งจำคุกนายสุรเกียรติเป็นเวลา หก เดือนปรับ สองหมื่น บาทแต่จำเลยให้การรับสารภาพมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุก สาม เดือนและปรับ หนึ่งหมื่น บาทฐานขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายคงปรับ ห้าร้อย บาทส่วนโทษจำคุกรอลงอาญามีกำหนดไว้ สาม ปีให้คุมความประพฤติจำเลยไว้มีกำหนด สอง ปีโดยให้รายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ สี่ ครั้งและให้ทำกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติเห็นสมควรเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ